หนึ่งสองสาม
พี่น้อง โอ้
ดำเนี่ย
พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้อง
กดสองตัว
ได้สองปรากฏสองตัวครับปรากฏไง
บอกเลยสิ
ตำนี้กับพ่อตัวนี้
ครับครับ
พี่น้องสวัสดีนะครับวันนี้มาพอกับเคยหลามเมืองเจแปนเลยนะครับ วันนี้พาพี่น้องมาตกเบ็ดนะครับตกปลานะครับผม
อันนี้
รถรถเด้อระวังรถเด้อระวังรถ มาตกปลานะครับผมวันนี้พาพี่น้องมาตกปลานะครับมีผู้บ่าวหลายนะครับวันนี้มีแต่ผู้บ่าวเลยนะครับ โอ้ยมันก็แหลนมาใส่คนเหรอ
เว้ยถนนอยู่นี่เนาะเดี๋ยวเรียกไป
อ่านี่ไหม
ถนนอยู่นี่ไหม
อ่า
ถนนอยู่นี่เขาบีบแต่ไล่แล้ว
โอเคนะครับเดี๋ยว
โอเคครับเมื่ออุปกรณ์จังไงครับ
เดี๋ยวไปติดตามกันนะครับ
อุปกรณ์ครับผมอุปกรณ์
เออบอกบอกแน่บอกผู้บ่าวหน่อย
มาบอกกันเดียว ไม่มีแต่
อันนี้อุปกรณ์ตะพูบานะครับผม
มาก่อนหนูเดียวสองเดือน มีแต่ไทยสารคามดูดิ
สารคามครับแม่นเบิร์ดครับผมสารคามครับ
โอ้
สารคามนะไม่ต้องโซดาอย่างเดียว
เพชรบูรณ์เนี่ย
คนกรุงเทพเด้อ
โอเคครับเดี๋ยวจะ
ไปเดี๋ยวไปหันไปทาง
เพชรบูรณ์เนี่ย
แม่นครับผมเพชรบูรณ์ครับ
เพชรบูรณ์ครับเพชรบูรณ์
ไปหยังมาเห็นหยังมันนี่บอกคนเนี้ย
เพชรบูรณ์
มาหยังมาหยังเพชรบูรณ์มาหยัง
จากแล้วเพิ่นพามาญี่ปุ่นกับมาเนาะ
อ่าเป็นพาหยังกับผมเรื่องรู้เล่าบัดนี้
เออ เพิ่นพามากับมาเหรอ
บอยบอกเองมันนี่พาไป
โอ้ มื่อนี้เพิ่นก็มานี่นะครับ ผมต่างจังหวัดจังหน่อย
คือจังไรสดเจ้าของ
ครับมีแต่ป่าตะปูดอกมื้อนี้ถ้าเบิ่งตอนสุดท้ายนะครับผมพี่น้อง
ของเงามวยฝีมือเนาะ
มานำไอ้ไอ้โจ้หำหอมครับผม
ครับผม
มันพามา
บอกอันนี้มาซื้อ
ครับไอ้น้องมาติมกันครับ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปติดตามพี่น้องไปติดตามครับ
เมืองเจแปน โอเคครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวไปติดตามครับผมครับ
เพราะมันมี
ครับพี่น้องมานี่นะครับทีมงานนะครับ
ถ้าอยากได้เต้าไปเอาอยู่หัน
ผมทีมงาน
เต้าหน่อยไปขาย
เคยหลาเมืองเจแปนนะครับนี่ครับ นี่ผู้บ่าวผู้บ่าวทั้งนั้นเลยนะครับ พี่น้อง
เดี๋ยวซื้อ
นี่ครับเพียบนะครับ ผม
เงาคือเห่าใช่
นี่ครับ
เป็นฝรั่งครับ
ไปไปพุ่นอ่ะ อันนั้นตัวละมาพี่
มาพี่น้องมาตกเบ็ดน้ำกันนะครับวันนี้เต็มอาญานะครับ ผม
เราก็มีได้เราโซดาก็มีได้เอามาอัน
นี่ครับ
อันย่างปลาดุกนี่มาบ่ นี่นี่เด้ปลาดุก
มาพบทีมงานนะครับ ทีมงานวันนี้มาครบทีมเลยนะครับ ทีมงานเคยลามเมืองเจแปนนะครับ
ข้าวเหนียวสองโล
มาตกปลานะครับวันนี้ทีมงานมาครบแล้วนะครับ
สามสี่กล่อง
ตอนนี้ ไปเบิ่งนะครับ ว่าสิได้เห็นบ่ได้นะครับผม
ผู้ว่าปั้นหิวข้าวแล้วมั้งปั้นนี่ครับ
โจกำลังมา โจมูกำลังมาอีก ซื้อร้านไหนนั่งหน่อยจะเข้า โจใส่โจสิล่ะ โจลงซะ
นี่เท่านั้น
มา ไม่มีน้ำมันหวาน อยู่ในตานี่ขับรถมาสูงกว่า
เดี๋ยวไปติดตามพี่น้องว่าสิได้บ่ได้นะครับกับกับทีมงานอัญญาสินนะครับ ผม
เจ้ากระไรเนาะ
นี่ครับ ทีมงานใหญ่นะครับ ผมวันนี้มาทีมงานใหญ่ครบทีมนะครับ ผมครบสตรีมเลยนะครับ
ซื้อแต่พ่อใหญ่ไม่พ่อใหญ่ไม่ผู้ใด
พี่น้อง
แกงไปว่าไก่เนาะ
พ่อใหญ่ไม่โอ้ยแต่ว่าเป็น
ไกลๆมันป่ามันยัง ไงอยู่เด้
ครับพี่น้องมาเบิ่งนะครับวันนี้
ของหมออัดกับใส่ดวงไงอยู่ไหม
ไปเบิ่งนะครับ ผลงานนะครับ ผม แล้วก็มาเบิ่งนะครับ สถานที่นะครับ ที่ตกนะครับ ผมนี่ครับ มาตกตรงนี้นะครับ ตัวเดินไปไต่ไปคือยังไง ไต่ไปคือยังนินจานี่ครับ พี่น้อง นี่ครับ
จะมาเนี่ยไหน
ไต่ไปนะครับ
ไทยเลยกูว่าเลยว่ะสองตัวแล้ว
เออ
บึ้ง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 ลุกโจรโอ้ยเดี๋ยวก็ตกน้ำเบิด
โอ้ย เบิ่งพี่น้องว่างยางไปนะครับยังไตไปคือยังนินจานี่ครับ นี่ครับ พี่น้องข่อยหายหมดแล้วมั้งข่อยบ่ได้เว้านำ ฮะ
จักเดี๋ยว
นี่คือสถานที่นะครับพี่น้อง ขอโทษขออภัยพี่น้องต้องหันขึ้นไปรับไปรับหมูนะครับ
เฮ็ดแล้วก็บ่มีเงินหรอก
เฮ็ดไปปุ๊บขายยางขายเบิดยางขายเบิดเขาจองล่วงหน้า
เบิร์ดเรียนเบิร์ด
ครับพี่น้อง มาตกปลาวันนี้นะครับ
ตอบเด็กก็ยังไม่เอกนี่
หลังจากตกปลาไปแล้วนะครับ
ของร้าน
ฟาดเขาแล้วนะครับผม
เสียบตัวทายดู
กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับ
ดูตรงนักเนาะ
นี่กองทัพต้องเดินด้วยท้องพี่น้อง
เอามามามา
เฮ้ยอ้ายก็จะเฮ็ดตัว
ครับ
ต้องคนบ่เล่นในโลกไปไปขาย
เจ้ามาฝากคนขายกันเลยดิ
โอ้ยอย่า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 
บ่แม่น
ทุนครึ่งครึ่งทุนกับบ่มี
ข่อยสิเอาไปเสนอขายเขาร้านคาราโอเกะอืมเขาเอา
เออจังซี่ใครอยู่แต่บางโลจ้ะ
อันนี้พี่ทำแคบหมูนะ เจ้าเอาของมาส่งข่อยเจ้าเอาเงินไปเลยเดี๋ยวข่อยเก็บของข่อยเอง
คุณ
ซุมื้อนี้ล่ะที่อันฮอดเขาตัดสินอายุเก้าสิบห้าสิบห้าปี เก้าสิบห้าตัดที่กูห้าปีก็ตายค่ากูก่อนเนาะ นี่เขาเป็นคนส้นส้นคนอยู่ที่แค่นะ
เนี่ยกล้วยหลานหน่อยก็เอามา
เขาไต่ตัวเขาก็จับซ้ำ
พูดเนี่ยวันในห้องเลย
กูแล้วห้อง
ตกลงเขาใหญ่ไปเลย ไปตามทางน้ำแล้ว
นั่งเขาสิ
บอกเขาเจ้าว่าอยู่พุ่นแต่หมูหมอทางน้ำ
เดี๋ยวพายง่ายไปมัน
เออไปเอาใหญ่ปลาใช่ไหม
หาหมองปักลัก
เอาเอาปลาขึ้นรถ
เบ็ด
แรง
เบ็ดเบ็ด
ปักลักนี่พอแล้ว
วัดแหอย่างเดียว
บ่บ่บ่กลัวหรอก บ่กลัวสั่ง
เอาบ่กลัวดิ
สั่งเด็กมา
ฮะ บ่เฮาสิขึ้นรถเฮาก็เท
หลายคนแต่บ้านหนึ่งสองสาม
เทเลย
แก๊บอย่าลืมสัตว์นะเอาสัตว์มานะ
ตั้งเราก็
เดี๋ยวใครดัก
อย่าลืมเสื้อเพื่อโซเฟอร์เด้อ
เอารุ่นโซ่ไปกินก้อน
แต่ว่า ระแบงกูเดี๋ยวตอน
โซเฟอร์จะทิ่มกลางร่างนะโซเฟอร์
ยูทูบเบอร์ ถ่ายเบอร์ไว้ถ่ายเบอร์
เขาบอกกันนี่ควบรับผู้ใด
เอ้าเมื่อกี้บอกยังดี เรียบร้อยไปยังบอกเนาะ
เฮ้ยเรียกแต่
นี่ครับพี่น้องครับ กองทัพต้องเดินในท้องนะครับ
เปิดแล้วเปิด
ห้าม ห้ามอัพโหลด ลบทีมเลยคลิปนี่
ต่อไม่เด้อ
ตัดต่อไม่เอาออกกันได้
ยูทูบเบอร์ไทยพอดีไหม
ตัดต่อไปเลยนะครับ
ไล่สดอยู่บ่เนี่ย
อืม
ออกอากาศไม่ตัดออกเลย
เขาไม่ได้บอกได้มันไปคิด
ลืมเบิ่งลืมเบิ่งรถเด้อล่ะทางไล่รถกัน
เจ้าไม่ได้บอกสักทีเจ้าว่าอย่าง เอาติด
นี่ครับกินข้าวย่างแซ่บนะครับ มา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 วัน มาตกเบ็ดนะครับได้กินข้าวกับปลานะครับ ผมก็ถือว่า
เอาบุเลี้ยงกินข้าวแล้วบ่เนี่ย
ถือว่าโอเคนะครับปลาดุกนะครับ
กินแต่คำ ฮะ
มาหาปลานะครับ ได้กินข้าวกับปลาแดกบองนะครับ กับลาบหมู
เจ้าประเดี๋ยวบองแซ่บครับ
แล้วก็นี่ครับ
โอ้เจ้าไปเจ้าไปได้มอง
พวกเครื่องดื่มนี่เปิดเปิดนี่กินหมดหรือเปล่าเนี่ย ฮะ
เจ้าไปได้มองตะวันบ่
บ่พากันกินเบิดวันนี้แนวเปิดนี่
เจ้าเจ้าไม่บ่ มันแซ่บแฮะ
บ่แม่นแนวเปิดนี่ไม่กินเบิดวันนี้
เบิดแล้ว
บ่เปิดไว้ซื้อนี่แม่มันพากันกินเบิดบ่
บ่เบิด บ่เบิด
เออมันสิบ่ฮู้จักว่าผู้ใดเปิดนะ
กินไส้กินไส้
เออมันยามนั้นมันสิหิวเลย
เดี๋ยว
นะครับ เป็นธงหน้านะครับ ผมธงหน้าแถว
เดี๋ยวไปวานอีกรอบหนึ่ง
เอ่ออิบารากินะครับ
วานวานแล้วเขาลากเขาขึ้นไปข้างบนนะ มองเก้าหรือเปล่า เออมันเก่าล่ะ
ปาด ไอ้ตัวโซ่ได้บาทเนี่ย
เนี่ย
จะกินมาปลาตาบอดเนาะกันได้ปลาบ้าน
เดี๋ยววาน ลากขึ้นไป โอ้กินกับปลาแซ่บนะ
ปลาดูตัวพี่น้อง
หมอปลาแดกเนาะ
เออ ปลาตาบอดปะนะ
หมอปลาแดกมันจะอยู่ไหนบ่มีเลย
อันนี้จับจับ
นี่พี่น้อง
ยืดแขนมาจับเดี๋ยวเขาไปปลดตรงพุ่น
อืมต้อง
มาหาปลานะครับมาหาปลา
ไปปลดพุ่น
เราดูเราดู
ไหลไหลไปมันหอดหอดบางน้ำลงหมดเนอะ
เออเออเสื้อไอ้เพิ่นไอ้เพิ่นเกิดก้อนเนี่ย
<laughs> นี่ครับว่าว่านนี้
เอาไป
มันลากแหแล้วกันครับเอายังไงนะครับ ผม
โอ้โอ้ตัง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 
ปลา ปลาในญี่ปุ่น ปลาในญี่ปุ่นหลายแห้งพี่น้อง
เอ้ามีเจ้าแพ้เลย
มีอีกบ่ มีอีกอยู่
นี่วะ
มีมีเลยเบิ่งก่อน
ดึงอยู่นะ มันแล่นต่ำขาอยู่ไหม
บ่ว่างหันน้ำหน่อยๆใสๆที่เขาก็เลยเห็นนะ
เนี่ยเหม็นตัวเลย
มีวะ
เอ้ยเม็ดโตอยู่เนาะ
มันแล่นต่ำขาอยู่ไหมมันหันไหม
มันหลงมันกินอยู่
บ่มีมั้ง
บ่มีเหรอ
อุ้ยมีมีมี
มีเหรอมันแล่นต่ำขาอยู่ไหม
มีมีตัว มีตัวมีตัว
มันแล่นต่ำขาอยู่เนาะ
นี่ครับ
ไหนล่ะ
เนี่ย พอแล้วเอา เอาไหม
โอ้
น่ะเห็นหมอมันแล่นต่ำขาอยู่ไหม
โอ้ยปรากฏ
โอ้ได้หกกระป๋อง
โอ
อู้บอกหอย้ก็หลายเหรอ
ย ปลากระป๋อง
ปรากฏไงนะครับ
เบิร์ดแล้ววันนี้
เบิดแล้วดอกก็ทายแล้วเบิดแล้ว
โอ้ตัวนี้ตาแซ่บว่ะ
อืม
เบิร์ดแล้วเดี๋ยวรอไปเดี๋ยวต้องรอ
ไปไปไป
ปรากฏไงงามมากนะครับปรากฏ
เอาไป
เบิด ถือไปไล่อยู่พุ่นเหรอ
โอ้ยมีหอดเอาขึ้นมาเหมือนหอดกระป๋องเห็นมั้ย
เบิดบอกหอยไหม
มันได้ปรากฏที่เขาอยู่อ่ะ
อืม
ไปเบิดเบิดเอาไปไล่อยู่พุ่นไป
เฮ้ยบอกให้กลับเอานี่
ปรากฏตัวนี้งามนะครับ
เออไรนี่ละ
ไล่อยู่นี่เอา
หัวเกี่ยวนี้
ได้ไหม โอ้นี่นี่นี่
ฮะ
โอ้หอยกาบ
เอาออกกันเอาออกจากมันมันเอาหอย
อย่าไหลเขาเป็นยน
ปลดกันปลดกัน
ไปเลย
ยกขึ้นสูงๆหน่อย
ตีไป
ดูหอยไหม แต่ว่าอยู่มันแรงต่ำขาอยู่เนาะ
มาหอยกาบมันจะไปต้มไหม
อืม
นี่ครับปรากฏนะครับปรากฏไงนะครับผม
ปรากฏว่านั่นอ๋อ
ปรากฏว่าถ้าบ่บ่มีเผาบ่ได้กินแล้วครับ
ยกขึ้นหน่อยยกขึ้นโซ่เนี่ย
อุ้ยจับมันจะตอด
โอ้ยบ่จับมันบ่ตอดโอ้ยไปจับปางสันเนาะมิดหลายเออนั่น
ตบหัวเหรอแม่
เออนั่นจับขึ้นมาโซ่ได้ไหมคนหาเนาะสองตัว
ถุงเนี่ย
โอ้มีหอด
นี่ครับนี่นะครับ
ปรากฏนะครับนี่ปรากฏนะครับปรากฏว่าเลย
ปรากฏว่ามีหอดกระป๋องเลยสิ
อันนี้ปลาขึ้นไปปลาไหน
อืมไปนี่ไปในช่อง
ไปไล่ลงไหม
ครับพี่น้องครับวันนี้มาว่านแหนะครับ
ยกเลย
ได้บ่ได้เบิ่งนะครับวันนี้มาหาปลานะครับผมมาหาปลาอยู่ญี่ปุ่นนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเพิ่งเดี๋ยวเพิ่ง
มันติดนี่
เออมันดิ่นอยู่นี่
ผมมาหาปลา
สามตัว
นะครับ
สี่ตัวเอาขึ้นมาโอ้ยลุ้นลุ้นเดี๋ยวเดี๋ยว
บ้านไม่ก็ได้มันรุดไปโหลด
มันอยู่ในนี้เดี๋ยวสี่ตัวหาตัวคุณนะ
เออเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวให้มันเข่าเข้ากัน
เอาแล้ว
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ครับพี่น้องมาหา
เดี๋ยว
บ้านแหนะครับ
เอายกขึ้นเด้อเดี๋ยวอย่าเพิ่งหนึ่งสองสาม
พี่น้อง
มี
โอ้
ดำเนี่ย
พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้อง
กดสองตัวกดอีกกดอีก
ได้สองปรากฏสองตัวครับปรากฏไง
ตัวอีก
ตำนี้กับพ่อตัวนี้
เมื่อวานเลยบัดนี้
พี่น้องเบิ่งพี่น้องเด้อปลานะครับ
ปรากฏมาเลยเนี่ย
อืมปรากฏ
เนี่ยเนี่ยสองตัวน่ะ
บอกก็ยังว่าบอกบ่เสียว่ามันหลาย
เออบ่แบ่งเด้อซุปตกเบ็ดอ่ะ บ่แบ่งเด้อ
นะครับพี่น้อง
แต่ว่าจอมแห
ปลาไหลแห้งนะครับ
จอมแหอยู่ไหน
ปรากฏนะครับของแท้เลยครับปรากฏใหญ่มากนะครับตัวใหญ่มากนะครับปรากฏ
จอมแห
นี่ครับดอกเดียวนะครับ ดอกเดียว
แหมดอกเดียว
เอาขึ้นเงินขึ้นพี่ยกบ่ไหวเลย
นั่นละปลดหันละ
บ่บ่มัน
ดอกเดียวพี่น้องดอกเดียว
เอาถือไว้เดี๋ยวเขาที่ปลดแม่งนี่กูว่าแล้ว
เจอเจอเส้นแหสารข้างดังมา
นี่ครับเสี้ยนนะครับผม
บอกแล้วเขาเข้าเบิร์ดนึงว่ะแหบ่พี่มันสิเขาอยู่ไหนคุณอ่ะเนี่ยนอนในเผาด้วยนี่
ต่อด้วย
มันนอนในเผาด้วยนี่
พี่น้องเบิ่งเรื่องพี่น้องมาหาปลาอยู่ญี่ปุ่นนะครับ
แล้วนี่เห็นบ่
เรียก big size ทั้งนั้นนะครับพี่น้อง
นอนในเผาด้วยเห็นบ่นั่นพูดอ่ะ
นี่ครับเสี้ยนนะครับเสี้ยนทั้งนั้นนะครับ
เซียนแม่น้ำบาสัก
อ่า
บัดเผาแหแก้ว
นี่ครับพี่น้องปรากฏมีแต่บัก big size เลยนะครับ
เดี๋ยวไล่ไล่ตีนแหนะ
big size ทั้งนั้นนะครับ ปรากฏนะครับ ปรากฏว่านะครับ ผมปรากฏว่า
ว่าเต็มแหนะครับ
พี่น้องปรากฏว่าเต็มแหเลยครับเป็นได้เป็นถุง
ได้
โอ้ยเห็ดสมนะเรียบปลาในเห็ดสมปลาในเห็ดสมเห็ดสม
กูว่าแล้ว
เบิ่งปรากฏนี่ตัวไง
ยกยกยกแหขึ้นเอาไล่ตีนไป
โอ้ย
เนี่ยเห็นบ่เขาเผาเบิดเห็นบ่เบิดเนี่ยเห็นบ่เสี้ยนเสี้ยนมาเผาแหไหม
กันบ่
โอ้ยเอาทิมนั่นน่ะตัวน้อยๆน่ะตัวนั้นน่ะ
มันเขาเผาแหเพื่อน
ปวดเอาอย่างนี้
โอ้ยบ่ได้วะ
ก็ว่าหมอว่ากินบ่เข้าอ่ะ
บ่เข้าบ่เข้าบ่คือบ้านเฮามันมันมันอยู่บ้านทงนี่ มันไปอยู่ในเมืองนี่หนองธรรมชาติดิ
มะพร้าวแต่มะพร้าวมันตุ่มแล้วกัน
อืม
โอ้ทีมเดี๋ยว
ตัวน้อยผู้ใดมา
ไปเฮ็ดสม
เผาแหเห็นบ่
เฮ็ดสมเนี่ยแซ่บ
บ่บ่ยอม
ครับมามาเผาแหนี่บ่ได้กินเพื่อน
มันเสียเที่ยวมันเสียเที่ยวเสียนี่
บ่บ่เอามาทีเดียวให้มันคุมเลย
เอาเดียวเดี๋ยววาดใหม่
เบิดแล้ว
มีอีกเดี๋ยว
มีมีมีไปก็ยังว่ามันเห็นหลายอยู่ก็จะว่าจังหั่นก็
เอาอีหลีติเอาปลานี่อีหลีติ
เอา
เอาไหม
เด้ปรากฏแม่นี่บักบิ๊กใส่เฮ็ดสมแซ่บเด้อล่ะ
ดูปรากฏดูปรากฏ
ดูปรากฏนะครับ
ปรากฏคือปลาดุก
ปรากฏปรากฏ
ปรากฏปรากฏปรากฏ
ปรากฏปรากฏน้ำดำ
ยกยกขึ้นไปดู
อืมปรากฏน้ำค่ำเลย
เห็นบ่มันเข่าเข่าเผาเห็นบ่นะมึงน่ะนอนในเผาอีเลย
โอ้เนี่ยเสียงไงมาเสียง
โอ้ยถ่ายรูปให้เส้นแหเนี่ย
บ่ได้เลยเห็น
ตายแล้วตายหมดคลิปคุณ
บ่บ่ถ่าย
มันต้องยกคนดีให้คนในมัดเผาแหเด้เห็นบ่
ถ่ายรูปให้อ้วนเนี่ย
เอาใส่เอาใส่
ไม่วันยกขึ้นมึงดูเจ้าข่อยลงคลิปให้เบิ่งเด้อ
เออ
เดี๋ยวยังบ่ยังบ่เบิด
นี่ครับ วันนี้มานะครับนี่ปรากฏนะครับ ผมปรากฏตัวใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวยกขึ้นแน่ไทยลูกก่อน
เนี่ย
อ้วนน่ะ
นี่
ของเขา
ของไผกระซ้
ข้างๆเนี่ยเออนี่เห็นบ่คุณเออ
ำนี่ครับนี่
นี่ไม่ใช่สุวัสดิ์ธรรมดานะครับ
อ่า
นี่สอบดูธรรมดานะ
นี่แล้วมันติดนี่เนี่ย
แก้วพี่น้องแก้ว
เอาเป็นนี้ดู
เรียบร้อยแล้วนะครับสองถุงใหญ่เลยนะครับ
สองดอกสองดอก
จังเป็นไหนพี่บ้ามันนั่งกันตกเวทอยู่คว้างคนเดียว
สองคนมันเลยนี่
ว่าว่าเป็นไรไอ้ข่อยเห็นแล้ว
ปากปากปากคอเท่าไหร่เขาบอกดีดีเป็นบ่
นี่มันตื่น
เออปากคอ
นี่ครับ
แต่ว่าทั้งคุณข่อยยังเบิ้งแล้วบ่มี
เออเฮ้ยกุ้งเขาไปหามาไม่อยู่อ๋อนี่
มันสิขึ้นคือจังบ้านเฮาแหละ
พ่อเราไม่วัน
มันสิขึ้นคือป่าบ้านเฮา
บ่จับลากรถเจ้าลงแล้วไหมจับลากไปคือเก่าไหม
เอาอีกบ่นี่
เออ
มันมันเบิดบ่มันเบิดแล้วมันหั่นน่ะ
บ่
ถ้าเบิดมันสิบ่ถือ
เออมันแกงมันถือไม่
เดี๋ยวของปลาไปเก็บกันเด้อ
ไปรถไปรถไปรถถือไปรถ
เอาไปตัว
เดี๋ยวไปกวาดจะเบ็ดทั้งนั้นนะ
เออทำทางเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายรูปให้ไอ้
เออคือคืออยู่
เออเอาเบ็ดก่อนทำทางไทยนะ ว่าเอาไอ้จับส่วนเราเลย
วางวางวาง
วางหันมันตรงนี้
มันเล่นปากคุณอ่ะลากคุณไป
วางหันมันตรงนี้
ใหญ่เลยครับ มาแล้วนะครับผม
ว่าเบ็ดอันนี้ลอกดีวะ
นี่ครับ ไหนล่ะปลา
นี่เด้
ไหน
นี่
นี่ครับ มาแล้วนะครับผม ความสวยงามมาแล้วนะครับ โอ้
หางฟาดพื้นมาแล้ว
นี่ครับพี่น้องครับ